คือ
น้องวินแล้วก็ซานี
มาเล
มาเล
ย
ยมาเลยครับมาเลยครับ มาแล้ววินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับเชิญ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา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 เดินเดินไปนู่นหน่อยไปเร็วไปไปไปโชคดีโชคดีโชคดี
สวัสดีค่ะ ทางนี้สิคะ
เอาเหรอ
คุณคุณให้เกียรติดิฉันด้วยนะคะ
ก็อยากเข้าไปยืนคู่กับน้องเขา
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ไว้เราก็ที่ใส่ไม่ค่อยดีก็จะให้แบ่งๆนะไม่อยากให้เจอน้องเขาเยอะ
ระวังระวังนะระวังเข้าวินนะ
เออ
เฮ้ย
นี่นี่คุณ
เคยเจอน้องแล้วไงเล่นได้หยอกกันได้
ก็เราก็ติดกันไม่ได้เพราะวันนี้คุณต้อง
ทำไมอ่ะ
battle กัน
อ่
ใช่
เอ
า
อวันนี้เตรียมตัวมาไงบ้างน้องมีเตรียมตัวมาไงบ้างครับวันนี้
ครับก็วอร์มเสียงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ย
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะปกติพี่เวลาพี่มีคอนเสิร์ตพี่
วอร์มแล้ว
warm ก่อนขึ้นชั่วโมงหนึ่งอันนี้เรา
ครับ
warm ข้ามวันเลยเหรอ
ก็คือวอร์ม
วอร์มข้ามวันเลยฮะ
วอร์มตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็เลยไม่มีเสียง
ว้า
ซานิซานิเป็นไงบ้าง
เอาเราก็เต็มที่เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้
อ่า
แอบกลัวน้องวินเขาตั้งใจนะเขาเป็นคนทำอะไรแล้วเขาตั้งใจมากเมื่อกี้ยังบอกว่าออมมือให้พี่ด้วย
อ่า
แต่คุณจะไปกลัวอะไรคุณเป็นนักร้องอาชีพเพลงไหนมาคุณก็ทำได้หมด
นั่นแน่ เออ นี่
แต่คุณไม่เห็นเหรอที่ผ่านมาอะไรใครกรี๊ดแตกกรี๊ดจนไปถึงห้องพักของดิฉัน
อ่า
ดิฉันนึกในใจว่าเจนนี่ตายไปแล้วหรือเปล่า
ตายไปแล้วหรือเปล่า
ตายไปแล้วหรือเปล่าก็เลยไม่มั่นใจว่าพวกคุณจะเตรียมอะไรมา
คุณไม่ต้องห่วง
ค่ะ
เราพวกกันทั้งนั้น
ใช่
โอซานิแพทเราพวกกันทั้งนั้น
เนี่ยอย่าพูดคำนี้ไอ้คำว่าพวกกันฆ่ากันตายมานักต่อนักแล้ว
เอาดิก่อนที่จะไป battle กัน
ครับ
ขอกำลังใจจากผู้ชมหน่อยน้องวิน
ค่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับเป็นกำลังใจให้วินด้วยนะครับแล้วก็พี่ซานีด้วยนะครับผม
โอ้ตายแล้วนี่นี่ขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อย
ค่ะก็เต็มที่นะคะเอาเป็นว่า
พอพอเอาละค่ะ
เอ้ยยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เฮ้ย
เหรอ
ยังมันยังไม่จบประโยคเลยนะ
อ๋ออันนี้อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
นะคะก็ อ่ะก็เต็มที่นะคะฝากเชียร์เราสองคนด้วยนะคะไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ขอให้วันนี้คุณมีความสุขในการดูพวกเราสองคนค่ะ
แต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าถ้ามา Lazada แล้วเนี่ยเราใจดีจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้กลับบ้านไปมือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณร้องจบเพลง
ถูกต้อง
Lazada แจกจริง
ฮะ
อ่า
คุณพูดจริงปะเนี่ย
พูดจริงเอาอย่างนี้เลย
พูดจริงพูดจริงพูดจริงดูไว้หรือยังอ่ะดูไว้หรือยังอยากได้อะไรบ้างดูไว้หรือยัง
น้องวินจ๋า
ถามวินก่อนเลย
อ่ะวินครับดูอะไรไว้ครับ
น้องวินจ๋าถ้าน้องวินชนะน้องวินอยากได้อะไร
ครับ โหหลายอย่างเลยครับอย่างแรกครับเตาอบครับ
เอ
เตาอบอยากได้เตา
อ
ใช่
อบประมาณนี้อ่าเตา
อ๋อ
ใช่ครับ
อบเตาอบแล้วมีอะไรอีก
อยากได้ลำโพงบลูทูธครับพี่โอ๊ต
โอ้
ลำโพงบลูทู
ใช่ไว้ฟัง
เอาไว้ฟังเพลง
ธ
เพลงใช่
เอาไว้ฟังเพลง
เออเออดีอันนี้ดี
และชิ้นสุดท้ายล่ะจ๊ะ
อืม ชิ้นท้ายขอเป็นกล้องติดหน้ารถแล้วกัน
อืม
อ่า
อันนี้สำคัญนะป้อง
อ๋อ
สำคัญ
ป้องกันอันตราย
ใช่ต้องมี
แล้วพี่นี้ล่ะอยากได้อะไร
ทีนี้อยากได้อะไร
เออตัวพี่นี่เองเนี่ยรู้สึกว่าณปัจจุบันนี้ภาวะโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนเยอะที่
อืม อืม
อ่ะ
ฝุ่นเอยเอาเครื่องฟอกอากาศดีกว่า
เครื่องฟอกอากาศ
ตอบ
ใช่
เครื่องฟอกอากาศก่อน
โจทย์
จำเป็นมาก
เลยอย่างแรกเครื่องฟอกอากาศอย่างที่สอง
เครื่องฟอกอากาศมาแล้วอยากได้อะไรอีก
อย่างที่สอง ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยจะต้องไปนั่งในใจน้องวินแล้วต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มีตรงนี้มีเก้าอี้สักนิดนึง
อยากได้เก้าอี้เหรอ
เออมันไม่มีที่นั่ง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ให้เลยก็คือเดี๋ยวนั่งในใจน้องได้เอ๊ะ
ให้เลยเดี๋ยวให้เลย
เอางั้นมาเลยครับผม
อย่างสุดท้าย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 
แว่นตากันแดดพี่โอ๊ตบ้านเราแดดร้อน
แดดร้อนจริงช่วงนี้
อ่า
เอาจริงๆทุกวันนี้ออกไปขับรถด้วยนะบอกเลยตาเป็นอย่างเงี้ย
กระพือเลยกระพือเลยกระพือเลย
ตากระพือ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 ค่ะ
อ่ะสามอย่างนะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าใครชนะการแข่งขันนะครับผมของทั้งสามอย่างที่ผู้ชนะเลือกเอาไว้นะครับเราจะเอาไปลดราคาคือไม่ได้ได้แค่สอง
ใช่แล้ว
ว้าว
คน
อ่า
แต่คนที่เชียร์อยู่นะครับผมจะได้ลดราคาไปด้วยนะครับเราจะไปใส่ในตะกร้าสีชมพูมุมด้านซ้ายล่างใน LazLive นะครับผมในแอป Lazada ด้วย
ถูกต้อง
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่แปดมิถุนายนหรือว่าจนกว่าของจะหมดครับ
ใช่ค่ะ
รับรองได้เลยว่าของเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมทุกคนจะได้เลือกช็อปกันในราคาที่ถูกมากๆพวกคุณเป็นผู้เลือกครับแต่ Lazada เป็นผู้ให้ครับให้คุณผู้ชมทั้งบ้านนะครับได้ซื้อสินค้าทุกอย่างบนแอป Lazada ได้ในราคาสุดพิเศษกันไปเลยครับบอกเลยวันนี้
ใช่ค่ะ
Lazada ใจดีครับลดหนักจัดเต็มแบบไม่ต้องรอถึงสิ้นปีครับสินแจกคูปองส่วนลดสูงสุดถึง
ใช่แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับและแจกทองคำมูลค่ารวมถึงสิบหกบาทด้วยรีบโหลดแอป Lazada มารอครับผมแล้วเปิดไลฟ์นี้ดูไปพร้อมๆกันได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะเอาล่ะการแข่งขันร้องเพลงของเราเนี่ยจะต้องเริ่มแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ครับ
เอาอยากให้ใครเริ่มก่อน
ให้พี่วิทย์เริ่มก่อน
ผมว่านี่นี่คือแบบน้องเป็นรุ่นใหม่ในวงการ
เทพบุตร ใช่
คุณเป็นรุ่นพี่คุณต้องรอก่อน
รอก่อน
ให้น้องเขาแบบได้ปล่อยของก่อน
นี่รอจนกระดูกเสื่อมไปหมดแล้วนะเนี่ย
อืม ซึ่งเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าแบบอ่ะพี่วินรักในการร้องเพลงจริงๆนะ
อ่า อ่า
อ่
บอกเลยว่า
ครับผม
าครับ
ภารกิจหรืออุปสรรคที่พี่วินต้องเจอแบบมันมันยากนะมันอาจจะทำให้พี่วินแบบรู้สึกแบบหัวหมุนเวียนหัวสุดๆเลยอาจ
คืออะไรคืออะไร อ่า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 
อาจจะทรงตัวไม่อยู่อ่า
เออ
คือจะให้ร้องนะครับผมแล้วก็หมุนตัวไปด้วยตลอดการร้องท่อนฮุกครับ
ท่อนฮุกพอท่อน
อ๋
อ่
ฮุกมาก็ต้อง
อ
า
ก็คือหมุนอย่างนี้ใช่ไหม
คือเมื่อเข้าท่อนฮุกปุ๊บหมุนเลย
หมุนจนกว่าจะจบท่อนฮุก
หมุนเลยหมุนเลย
โอ้โห
อ๋อได้ครับ
ยากไหม
มันเหมือนปั่นจิ้งหรีดเหมือนกันนะ
ยาก
เออ
จริงนะยากเอาจริงๆ
ไหมล่ะ
มันจะมึนนะครับ
โอ้มันจะมึนมันจะมึน
ยากเออ
แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ว่าจะกลัวแค่ไหนเวียนหัวแค่ไหนนะครับอย่าลืมต้องจำไว้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องร้องให้จบครับ Lazada ถึงจะแจกครับและตอนนี้ขอมอบเวทีให้กับน้องวินกับเพลงปล่อย
เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป เก็บเอาแรงที่จะใช้รักใครไว้กับตัวเอง ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เขาไปเก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคยวาดไว้กับเขา เก็บคืนมาอย่าเปลืองหัวใจ ฝืนใจ เอาหน่อย ถึงยังรักแต่เขาไม่รัก เราคงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า
เตรียมตัวพี่วิน ระวังเวียนหัว
แล้วมันจะผ่านไป
โอ้โหหมุนออกไม่ฉลาดต้องหมุนช้า
ด้วยดี
เฮ้ยเวียนหัวว่ะ
แล้วใจของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป
ใช่
แม้วันนี้จะยังรู้สึก
แม้วันนี้จะยังรู้สึก
ระวังเวียนหัว
แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายใจ ฝืนใจ เอาหน่อย ถึงยังรักแต่เขาไม่รัก เราคงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี
อยากมีป้ายไฟ
แล้วใจของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก
แม้วันนี้จะยังรู้สึก
แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายแล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี
เฮ้ยนี่ ยังไม่เวียนหัวเลย
เวียนแล้วเวียนแล้ว
แล้วใจของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้ที่ยังรู้สึก
เฮ้ยหมุนได้ไงหลายรอบขนาดนั้นวะ
เฮ้ย
แม้จะยังคิดถึงเขาอยู
เซแล้วเซเซ เซแล้วเซแล้วเซแล้ว
่ ทุกลมหาย ใจ
เวียนหัวไหมเวียนหัวไหม
คิดอะไร หมุนเวียนหัวเวียนหัวเหมือนกันนะ
มึนนะฮะ
มึน
มึนเหมือนกันนะครับ
เป็นห่วงจังเลยอ่ะ เป็นห่วงอ่ะ
เป็นห่วงเหมือนกัน
ไม่ต้องห่วง
ฮะ
ห่วงตัวเอง
ฮะ
เวียนหัวไหมจ๊ะเวียนหัวไหมจ๊ะพี่วิน
เวียนหัวมากครับ
เวียนหัว
เวียนหัวเมื่อกี้เราหมุนรอบสองรอบยังเวียนหัวเลย
ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเราแก่เออ
เอาเหรอแต่ผมอยากรู้คะแนนเขาแล้ว
ได้สิไปเราไปดูคะแนน
ไปดูคะแนนไหมเอาไปดูคะแนนกันครับไปดูคะแนนกันครับเย้ มาเลยครับมาเลยครับ
มันเวียนหัวนะคุณต่อให้มันเป็นแค่ท่อนฮุกอะ
เฮ้ยเวียนหัวนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้พี่พยายามหมุนกันอยู่ตรงนู้นตามที่วินหมุนเออไปเหมือนกันนะ
จริง ครับ
แต่วินฉลาดนะวินแบบว่าเลือกที่จะไม่แบบฟืดฟืดนะวิน
เวียนหัวเวียนหัว
เออ
ค่อยๆแบบ
เหมือนลำเหมือนลำเหมือนตั้งวงแล้วลำลำหมุนหมุนไปเรื่อย
อ่ะจริงๆนะเหมือนตอนเราเล่นมอนซ่อนผ้าตอนเด็กๆเหมือนกันนะ
เออ
จะไปวางที่หลังใครดีวะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะเข้าไปเม้นเชียร์ศิลปินที่ตัวเองชอบพร้อมกับเหตุผลและตามด้วยอะไรคุณโอ๊ต
ครับ แฮชแท็กครับผม Lazada หกหก Super Live นะครับผมใน Last Live นะครับในแอป Lazada ก็มีสิทธิ์รับทองคำมูลค่าหนึ่งบาททั้งหมดสิบหกรางวัลรวมสิบหกบาทครับผมและเราจะประกาศรางวัลนะครับหลังจบไลฟ์นี้ใน Last Live ในแอป Lazada ครับ
ครับผม ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าพี่วินของเราหลังจากร้องจบไปแล้วเขาทำได้กี่คะแน
ครับ เอามาดูคะแนนกันและคะแนนของวินคือ
น อุ้ยขึ้นไม่หยุดขึ้นไม่หยุด ขึ้นไม่หยุดไม่หยุด
คือ
เฮ้ย
ไม่หยุด
คือเก้าสิบ
เฮ้ย
เก้าสิบสามคะแนน
สามคะแน น
สุดยอดเลยอ่ะ
เอาสิ
อีกเจ็ดคะแนนทำไมไม่ให้ไปเลยอีกเจ็ดคะแนนเอง
ก็เกรงใจเผื่อคุณเผื่อคุณนะ
ฮะ อ๋อเผื่อเผื่อเรา
รู้สึกยังไงบ้างเก้าสิบสามคะแนนของเรา
โหเยอะมากเลยครับ
อ่าแต่เราร้องเพลงดีนะร้องเพลงดีนะ
ใช่เยอะมากค่ะ เอาจริงนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่แข่งได้ไหม
ไม่ได
เฮ้ย้ ไม่ได้เรามาแล้วเรามาแล้ว
คุณนี้เราเป็นนักร้องนะ
ได้ ทำไมคะ ยังไง
ใช่
เรามีอาชีพเป็นนักร้อง
ใช่
ทำไม
เราเราจะต้องแหมอีกแค่คะแนนเดียวเขาทำได้เท่าไหร่นะเก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม
ครับ
เก้าสิบสี่มันจะยากอะไร
จริง
ยากมากๆ